คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงสถานีรถไฟบุรีรัมย์หลายคนคงนึกถึงลูกชิ้นยืนกินที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ประจำจังหวัดใช่ไหมคะแต่ที่นี่นอกจากจะมีลูกชิ้นยืนกินแล้วยังมีนี่ด้วยค่ะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าตลาดหาบเร่ห้านาทีที่ตอนนี้กำลังเป็นจุดเช็คอินกระแสมาแรงในโลกโซเชียลถ้าพร้อมแล้วไปหาคำตอบนะคะว่าทำไมเปิดเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะทุกวันในช่วงเช้า แปดโมงแปดนาทีทันทีที่รถไฟสายนครราชสีมาอุบลราชธานีจอดเทียบชานชาลาก็จะเห็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างพากันหาบสินค้าลงมาจากรถไฟแล้วเดินเรียงแถวเพื่อมารวมตัวกันเปิดตลาดย่อยๆบนสถานีรถไฟบุรีรัมย์ใกล้กับจุดขายลูกชิ้นยืนกินคนบุรีรัมย์จะเรียกตลาดแห่งนี้ว่าตลาดหาบเร่ห้านาทีซึ่งมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยพ่อค้าแม่ค้าก็คือชาวบ้านผู้สูงอายุ จากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์รวมไปถึงจังหวัดนครราชสีมาที่โคราชมีจำนวนกว่า สามสิบ คนนะคะต่างนำพืชผักสวนครัวผักริมรั้วมีทั้งแบบทำมาเป็นกำๆหรือว่าบรรจุใส่ถุงแล้วก็ยังมีอาหารพื้นบ้านให้เลือกมากมายใส่มาในตะกร้าหาบเร่ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อทั้งคนซื้อและคนขายก็จะทราบกันเป็นอย่างดีนะคะว่าจะซื้อขายแบบจ่ายเงินเร็วๆค่ะเพราะว่าตลาดแห่งนี้เปิดเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้น เกิดคำถามในล่ะในสมองแล้วว่าเอ๊ะหลังจากที่ขายครบห้านาทีแล้วเนี่ยแต่ถ้าของยังไม่หมดเนี่ยแม่ค้าเขาจะทำอย่างไร คำตอบที่ได้ก็คือแม่ค้าก็จะพากันสลายตัวเลยคุณผู้ชมแยกหาบของไปตระเวนขายจนหมดแล้วก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านเลยนะ ป้าบัวศรีโตเหล็กนะคะเป็นชาวตำบลแสลงพันธ์อำเภอลำปลายมาศหนึ่งในแม่ค้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าผักที่นำมาขายก็จะเป็นผักพื้นบ้านที่ปลูกเองบ้างแล้วก็หาเก็บตามริมรั้วหรือว่าตามป่าบ้างส่วนราคาก็เริ่มต้นเพียงกำละสิบบาทเท่านั้นมีรายได้เฉลี่ยวันละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ส่วนลูกค้าสาวรายนี้ บอกว่าเห็นโพสต์ในโซเชียลตลาดหาบเร่ห้านาทีก็เลยลองมาเป็นครั้งแรกนี่นะคะลองมาดูนี่แหละประทับใจเลยนะคะที่ได้ซื้อผักพื้นบ้านราคาถูกแล้วก็ยังได้สัมผัสวิถีชีวิตของการค้าขายแบบบ้านๆแบบนี้ด้วยเน้นย้ำนะคะว่าว่าใครอยากไปเดินตลาดหาบเร่ห้านาทีดีๆต้องบอกว่าต้องตรงเวลานะคะก็คือต้องไปรอกันตั้งแต่รถไฟเทียบชานชาลาสถานีรถไฟบุรีรัมย์ประมาณ แปดโมงแปดนาทีนะคะเลขสวยนะ เปิดตลาดซื้อขายเพียงห้านาทีเท่านั้นนะคะแต่ถ้าใครมาไม่ทันนะคุณผู้ชมรอไม่ได้ก็คือต้องรอวันต่อไปดังนั้นเนี่ยนะคะแปดโมงนะคะต้องอยู่ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์แล้วแล้วก็แปดโมงแปดนาทีนะคะต้องมายืนรอเทียบชานชาลาแล้วถึงจะได้ไปจับจ่ายใช้สอยกันในตลาดหาบเร่ห้านาทีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ